จริยธรรมข้าราชการพลเรือน เสนอตอน ข้าราชการพลเรือนต้นแบบ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ตามกฎหมายและตามทำนองคลองธรรม โปร่งใสและตรวจสอบได้
สวัสดีค่ะ มาติดต่ออะไรคะ
มาปรับสมุดจ้ะหนู
ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ค่าปรับสมุดจ้ะ
ไม่รับค่ะ ทางสำนักงานของเราไม่เก็บค่าบริการค่ะ
อ๋อจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสียสละ มีจิตสาธารณะ
จังใดเดี๋ยวขอไปเบิ่งสวนน้ำนะคะ
ขอบคุณครับ
เอารถเงียงมาแล้วมั้งเนี่ย
ซาเล้งมาครับ
โอ้ขย้อนมากพี่ระมัดระวังเด้อ อ้าวเป็นยังอีกเนี่ยรถเตี้ยเตี้ยเอาสิไม่ได้ยั่วซะแล้วเนี่ย
อ๋อซาเล้ง อยู่ให้หน่อยหัวหน้าช่วยยืนนะครับ
โอ้ยเอาเอาเอา
โอ้เมื่อเช้ามาก็ยังติดอยู่นะ
แม่น้ำมันเบิดแล้วเบิ่งดีแล้วเตี้ย
อืมต้องใส่น้ำมันแล้วแหละ
เอาเอาอยู่กันได้เสร็จลองเบิ่ง
ไป
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ ไม่เลือกปฏิบัติโดยการใช้ความรู้สึก หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือเหตุผลของความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา เพศ อายุ สภาพร่างกาย สถานะทางเศรษฐกิจสังคม
สวัสดีค่ะนานัน
อ้าวสวัสดีค่ะพี่
นั่น
ไปไหนวันนี้
โอ้พอดีว่ามาปรับสมุดเนี่ยอันนั้นไปธุระเพิ่นเฝ้าว่าเห็นไหมปรับสะก้อนมาสั่นเขา เขาก็สอนถึงไหมเนี่ยคนเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวพี่รอคิวแป๊บนึงเนาะน้องเขาก็มาก่อนเดี๋ยวควรพี่นั่งรอแป๊บนึง
อ๋อ จากไหมไม่ได้ติดค่ะแต่ว่าพี่กับเฝ้าเนาะคนกับร้อยอยู่ในรถในอย่างนะพี่กับค่ะพี่
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวพี่เนี่ยนั่งนั่งรอตรงนี้แป๊บเดียวเนี่ยแล้วก็น้องเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็คิวน้องแล้วอ่ะพี่พี่พี่นั่งก่อนค่ะเนาะ
โอ้รอเจ้าแล้ว
ขอบคุณค่ะ เนาะเราบริการตามคิวนะขอบคุณมากค่ะพี่
โอ้คนกับผู้เฝ้าเนาะสู
จัดทำโดย สำนักงานเกษตรอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ